สวัสดีครับทุกท่านครับผมสวัสดี ทุกท่านที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม <laughs> วันนี้ก็เจอกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้ก็พาทุกท่านมาต่อนกเขาใหญ่อย่างเช่นเคยนะครับผมเอาเป็นเจ้าพรีเมียมนะครับผมมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาฝึกซ้อมนกนะครับผม สภาพไม้ก็ประมาณนี้ครับอย่างที่เห็น นะครับ นกก็จะอยู่ภูเขาด้านหลังผมนี่ครับผมเยอะตรงนี้ ถามว่าเยอะไหมก็ประมาณ หกเจ็ดแปดตัวได้นะครับผมเสียงขันนะจากจากเสียงขัน นะครับผมสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมหนึ่งปลายนิ้วของท่านคือหนึ่งกำลังใจเนาะ วันนี้เอาเป็นเจ้าพรีเมียมครับผม มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ กับ นกภูเขานะครับ ลมครับผมลม วันนี้ลมแล้วก็ หนาวด้วยครับผม <laughs> เย็นๆจ้อยๆครับผมพี่น้องอากาศเย็นๆ คุณนะครับ นู่นนกเดี๋ยวผมโอ้นี่ คู่หนึ่งลงกินตรงนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะน่าจะเอาไปใส่ต้นต้นใหญ่ๆต้นนั้นนะฮะ นี่แหละ คิดว่ามันน่าจะเหมาะแล้วล่ะต้นนั้นน่ะต้นใหญ่ นกแถวนี้ก็ คงจะหากินแถวลานโล่งตรงนี้เมื่อก่อน ผมมาเขายังไม่ดันยังไม่ไถยังไม่เกลียดนะครับผมยังรกอยู่นะฮะ ตอนนี้พอเขาดันเขาเกลียดแล้ว ก็โล่งดีครับผมเตรียนดี นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไปใส่ตรงนี้แหละ เอาเป็นเจ้าพรีเมียมครับผม มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างเช่นเคย เจ้าพรีเมียมยัง ปีหกสี่ฝึกทั้งปีนะครับผมปีนี้ สำหรับเจ้าพรีเมียม เนี่ย เดี๋ยวก็น่าจะ เป็นต่อไวๆนี่แหละครับผม ตอนนี้ยังเป็นแค่นกฝึกนะฮะ แต่ว่าเส้นทางรกมากเลยนะครับผม ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่ามา รกนะครับ โอ้สงสัยจะบุป่าเข้าไปเด้อนี่ วันนี้ก็ลม ลมมาเรื่อยๆเลยนะครับไปบุกป่าเข้าไปเฮ้า ก็ไม้มันสวยนะครับผมมันสวยต้นเดียวอ่ะ มันเหมาะอ่ะพูดง่ายๆมันเหมาะ ต้นอื่นก็ไม่เหมาะครับ มีต้นนี้ต้นเดียวแต่ว่า ดูสภาพไม้แล้ว สภาพเส้นทางแล้ว คงจะไปถึงยากอยู่ครับ ต้องลุยไปนะครับ โอ้โห ไป สู้ลุยๆครับ ลุยไปด้วยกันแล้วผมจะ ให้บรรยากาศ อ่ะเดี๋ยวผม บุกป่าก่อนนะครับผมทุกท่านแต่ว่าใกล้จะถึงแล้วล่ะ แต่ก็ยังพอเดินได้นะฮะ เออ นี่นะครับ ถึงแล้วโอ้วิวสวยนะครับตรงนี้ สวยมากครับ อากาศเย็นๆสบาย ไม่รู้ว่าเจ้าพรีเมียมจะขันหรือเปล่านะครับผม เพราะว่า มันหนาว มันเย็นๆสำหรับคนก็คงไม่หนาวเท่าไหร่หรอกครับผม นกก็ไม่แน่ คนก็อากาศเย็นๆลม ลมบีบีไวๆครับ ฮะ มาถึงแล้วนะครับ ก็คงจะ หากิ่งใส่ก่อนครับผมเลือกก่อน กิ่งมันเยอะ กิ่งเยอะมาก ไม่รู้จะใส่กิ่งไหน อ่ะ บางทีใส่ ข้างหน้าอาจจะเข้าข้างหลังเราไม่รู้ว่านกมันจะมาตรงไหนนะครับผม ฮะ ก็โอเคนะครับทุกท่านก็เดี๋ยว ผม เอานกขึ้นก่อนขาตั้งกล้องไม่ได้เอามานะครับผมก็เลย ไม่ได้ถ่ายตอนขึ้นเนาะเดี๋ยวไว้ผมขึ้นนกเสร็จผมจะถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมตอนนี้ ก็ขึ้นเจ้าพรีเมียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอลุ้นกันว่าจะขันหรือเปล่าแค่นั้นนะครับผมลมนะ ลมบีบีเห็นไหมครับ โอ้ขันมาเนาะลมป่ะนี่เนาะ อ่ะ ก็โอเคนะครับผมทุกท่านเดี๋ยวเราก็รอติดตามดูนะครับผมว่าเจ้าพรีเมียมจะขันหรือเปล่าแล้วขันจะมีนกมาร่วมหรือเปล่าแล้ววันเนี้ย ตัวเนี้ยถ้าได้จะเป็น อ่าเสียงอะไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูลวดลายนกภูเขากันว่าถ้าได้ตัวมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะ ลงไปข้างล่างไปหาที่แอบที่หลบที่ซ่อนกันนะครับผมลมแรงครับ <laughs> โอ้ยลมแห้งเถอะวะได้ปะเนาะนี่เนาะ เอา โอ้หุ่นไม่เสาดีนะผมมัดไว้นะครับผม เราต้องมัดไว้นะถ้าไม่มัดนี่มันมันแกว่งเกินนะครับผมเราทำให้นกตกใจด้วย เพราะเนี่ยแกว่งไปแกว่งมานะครับ อ่ะรอลุ้นรอชมครับผม อ่ะก่อนที่เราจะไปแอบไปซ่อนก็จะให้ดูก่อนนะครับผม ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ต้นเดี่ยวๆโล่งๆนะครับ นะ ถ้าเข้ามาก็กิ่งเยอะครับผมสุดท้ายก็ต้องรอลุ้นว่า เจ้าพรีเมียมจะดึงนกต่อ มาได้หรือเปล่านะครับ แต่สิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญก็คือมันจะขันให้ผมหรือเปล่านะครับผม หนาว อ่ะมารอลุ้นกันครับผมภาวนาให้นกขันนะครับผมลมแรงขนาดนี้ทั้งเย็นทั้งอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามรับชมครับ อ่ะโอเคนะครับผมทุกท่านก็ ตอนนี้เราก็ มาถึงที่แอบที่หลบที่ซ่อนแล้วนะครับผม เดินมายังไม่ขันเลยครับผมลมมันเย็นๆอ่ะ เจ้าพรีเมียมยังไม่ขันเลยนะครับ นู่นนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ต้นนั้นเลยนะครับ <laughs> อยู่ปลายนิ้วมือเขาเนี่ย นะครับ ก็ เมื่อกี้เห็นนกกระปูดบินอยู่แถวข้างล่างนะครับผมน่าจะตกใจนกกระปูดอยู่แป๊บหนึ่งละ เดี๋ยวรอให้เขาปรับตัวก่อนนะครับผม ยังไม่ขันนะครับผมเจ้าพรีเมียม นกใหม่ครับผมนกใหม่เราต้องขยันฝึกขยันซ้อมนะครับ เราต้องออกบ่อยๆฝึกซ้อมบ่อยๆนะฮะ เขาจะได้ใจครับผมตอนนี้ เจ้าพรีเมียมก็ เริ่มมีผลงานมาบ้างแล้วนะครับผมเริ่มทำนกเป็นแล้วนะครับ เริ่มที่จะ ดึงหรือเรียกแล้วนะฮะ ก็ต้องค่อยๆฝึกฝนกันไปแล้วครับผม ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าจะหมานหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะครับผม สำหรับสภาพไม้แบบนี้นะฮะ เป็นป่าทึบป่าภูเขานะครับผมก็ไม่ได้ทึบนะวันนี้ไม่ได้เข้าป่าทึบ นะครับ ก็มาลานโล่ง อ่ะ ก็รอลุ้นครับผมรอลุ้นว่า เจ้าพรีเมียมจะ ขันหรือเปล่าอย่างผมมองไปอย่างเงี้ยถ้ามีนกมาเข้าร่วมนะครับผมก็ เห็นนะครับผม ได้ที่หลบที่ซ่อนดีอยู่ไกลอยู่ อ่ะโอเคครับผมรอติดตามครับ โอ้แล้วแล้วแล้วครับผมพี่น้อง แล้วแม่งมาจับไอ้ ปลายต้นเลยครับผม เดี๋ยวเราไปไล่แล้วกัน ปลายต้นไม้เลยอะ แล้วไงไหม โอ้ ไล่ก็ว่าไปชิว เฮ้ เหยี่ยวเหยี่ยวภูเขานะฮะ โอ้นกกับว่าขันเลยแบบนี้ เห็นบ่ยังอยู่ป่าอยู่เลยยังบ่ทันได้ไปอยู่นั่น เฝ้าอีหยังวะ นั่นไปแล้วครับผม ห้าขวงเอ้ย ล่อนไปแล้วครับผมคุณ ล่อนแล้วนะฮะคุณ เฮ้ย เกือบไปแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าเหยี่ยวเหยี่ยวพวกนี้นะฮะมันมัน มันไม่กินนกนะหรือยังไง นกมันจะขันได้ไงเจอเหยี่ยว ตายแล้วทั้งนกไม้แบบนี้ หัวดินหัวแตกหัวเติกหัวเตินแล้วบ่ โอ้ เนาะ โอ้เกือบเกือบ เกือบไปแล้วนะครับผม ไล่ไปแล้วนู่นไปลูกเขาลูกนู้นแล้วครับผมลูกใหญ่นู่น ล่อนมาล่อนไปล่อนมาทีแรกนึกว่า จะลงใส่นกแล้วเป็นโฉบวูบลงมา แล้วจับเลยอ่ะผมรีบวิ่งมา นี่แหละครับผมสภาพไม้เป็นอย่างนี้มันก็ระวังเหยี่ยวทั้งลมทั้งอะไรนะ ไม่รู้จะขันหรือเปล่าเจ้าพรีเมียม นู่นล่อนอยู่ข้างบนนู่นสูงสูงนู่น แล้วรถแล้วเนี่ยแบบนี้ เอา เดี๋ยวก็รอลุ้นกันต่อครับผมอีกสักยกหนึ่งแล้วกัน โอ้ล่อนดูสินกสิขันบ่เร็วนี่ รอลุ้นกันต่อครับผมทุกท่าน มาโอเคครับทุกท่านโอ้เหยี่ยวเยอะจริงๆครับ ต้องมาไล่อีกแล้วเนี่ยครับผม เหยี่ยว ช่วงหนึ่งก็นกป่าเข้าร่วมทีหนึ่ง เข้าร่วมแต่ ไม่เข้าตี ทีนี้ เหยี่ยวโฉบมาอีก มันเป็นเหยี่ยวแดงนะครับผม เป็นเหยี่ยวแดงซึ่งไม่ใช่เหยี่ยวนกเขาอะ แต่ว่า เหยี่ยวแดงพวกนี้ ไม่ค่อยเห็นมันกินนกเขานะครับผม มันก็จะหากินหนูกินกระปอมกินจิ้งก่าอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ก็ไม่ไหวแล้วครับผมมันกวน กวนนกเรา เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่า เจ้าพรีเมียม จะหมานหรือเปล่านะครับผมมองไปไกลก็ เหมือนอะไรดำๆขมุมขมุมอยู่นะครับ โอ้ยแล้วอีกเลย เยี่ยวอีกแล้วครับผมโอ้ ตายตายตาย เห็นไหมฮะ โอ้ย ไล่สองสามทีครับผม ก็ไม่ยอมไปอ่ะ ให้ดูนะ ไอ้ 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 นู่ ไอ้ ไอ้ อืม เห็นไหมฮะ นี่ จังๆเลยอ่ะ โอ้ ตายตาย อย่างนี้นกก็ไม่ขันครับมันเหยี่ยวมันลงหากิน อ่ามันจะมาแอบกินกิ้งก่าหรืออะไรอยู่แถวนี้นะครับผม อ่ะก็โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็คงมีเพียงไว้เท่านี้ครับผมแห้วครับผมจากสภาพไม้ด้วยทั้งลมแล้วก็เหยี่ยว นะครับแล้วก็ นั่นแหละ สุดท้ายก็แห้วนะครับผม เล่นไม้โล่งๆแบบนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับผมต้องคอยไล่เหยี่ยวนกต่อก็กลัวครับผมนกมันไม่เคยเข้าป่าลึกเข้าป่าทึบอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็กลัว โอเคครับผมก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมกันมาโดยตลอดนะครับผมคลิปนี้ก็แห้วอย่างเช่นเคยนะครับผมสภาพแบบนี้ขอบคุณมากๆครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ